สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นเรื่องของรถถังน่าใช้ของมือใหม่นะครับของ Space Marine ซึ่งต้องบอกเลยว่า ช่วงนี้เนี่ย Space Marine เหมือนมีคนสนใจกันเยอะขึ้นเนาะแล้วผมก็เล่น Space Marine ด้วยก็เลยมองว่าเฮ้ยรถถังเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างจะปวดหัวหน่อยเพราะว่ามีให้เลือกใช้เยอะไปหมดเลย Space Marine เป็นทัพที่มีรถถังเยอะมาก แล้วแต่ละคันใช้ยังไงคันไหนน่าใช้เดี๋ยวจะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับ อ่ะเริ่มเลยดีกว่าครับ รถถังเนี่ยมันมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ 1 เอาไว้ยิง ชัดๆเลยคือเกิดมายิง 2 คือขนคนครับผม2นี้จะต่างกัน ถ้ายิงคือตัวรถถังเนี่ยเด่นของมันอยู่แล้วเอาไว้ยิงทำ damage ได้เลยแต่ถ้าเป็นขนคนเนี่ยมันจะมีขนแบบ ขนอย่างเดียว ยิงไม่เก่ง ขนเก่งด้วยยิงเก่งด้วยครับเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราจะไล่กันทีละคันนะครับ เริ่มจากที่ง่ายสุดก่อนเลยแล้วกัน Gladiator Lancer ครับผมรถถังที่ โคตร peak ในช่วงของ 10 Edition คือตั้งแต่มันเปิด 10 Edition มาเมื่อตอนกลางปีก่อนนะครับ Gladiator Lancer เป็นรถถังที่เรียกว่าหายากมากๆ เพราะว่าคนแห่ใช้กันนะฮะ ทำไมมันถึงแห่ใช้ เพราะว่าปืนมันขี้โกงครับ ใช้คำนี้ดีกว่า ระยะยิง 72 นิ้ว ยิง 2 นัด ฮิต3บวก strength 14 AP -4 ครับ ถ้าพูดกันแบบ ง่ายๆเลยคือว่า Gladiator Lancer เนี่ย ยิงแทบจะทุกอย่างใน Warhammer 40K ครับ To Wound ที่3บวก มันคือเก่งตรงนี้แหละ ยิงอะไรก็ตาม To Wound 3บวกเกือบหมดเลย ถ้าเกิดยิงพวกแบบที่ strength เอ้ย toughness ไม่เกิน 7 เนี่ย To Wound 2บวกครับผม โคตรเก่ง และ AP -4แปลว่าถ้า Invul Save ไม่มี ก็โชคดีหน่อยก็ save 6บวก นี่คือโชคดีนะฮะ เป็นรถถังที่ยิงไกลมากๆ 72 นิ้ว 2 นัด แล้วไอฮิต3บวกเนี่ย มันมีเรื่องของ Heavy ด้วยก็คือว่าถ้ามันไม่เคลื่อนที่ครับ มันยิงที่ฮิต2บวก ทุกอย่างมันคือบอกเลยคันนี้ยิงโคตรแรงครับผมและยิงโคตรไกลดังนั้นเนี่ย damage ล่ะ D6 บวก3ถ้าเฮงๆหน่อยครับ 1 นัด9 damage นะผมไส้แตกกันทีเดียวฮะ มันเป็นรถที่มีความสามารถเพิ่มเติมเลยคือ มันสามารถ reroll hit wound และ damage ได้ 1 ลูก เวลายิงไปนะครับ ก็ เป็นรถถังที่ดีที่สุด ในการต่อสู้กับพวก Vehicle หรือ Monster ฝั่งตรงข้ามของ Space Marine นะผม ใช้คำนี้ได้เลย แล้วก็มัน 160 แต้ม แปลว่าถ้าเกิดคุณเล่น Space Marine แล้วคิดไม่ออกจะใส่อะไรนะฮะ ใส่อีนี่ 3 คัน มันลุมยิงใครก็ระเบิดครับผม ถ้า 3 คันลุมยิงเนี่ย ค่อนข้างแรงมากครับ ถ้าศัตรูไม่มีแบบ lone operative หรือว่ามีความสามารถแบบพิเศษที่ป้องกันการยิงจากระยะไกลได้เนี่ยครับ ไอเนี่ยโคตรแรง แรงจริงครับ เป็นรถถังที่ทำ damage ได้หนักหน่วงสุดๆแล้วของ Space Marine นะฮะ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มเล่นติดไว้สักคันหนึ่งก็ดีครับ เผื่อเจอฝ่ายตรงข้ามเล่น Knight เล่นแบบตัวใหญ่มาเนี่ยไอ้คันนี้ช่วยได้นะฮะ เพราะเอาจริงๆแล้วพวกตัวใหญ่ก็เกลียดมันเหมือนกันอะมันยิงแรง ถ้าสองคันเนี่ยครับ เกมพันแต้มอะไรเงี้ย เขามี Knight ตัวใหญ่มาก็ใช่ว่าจะเข้ามาหาเราง่ายนะครับสองช่วยกันยิงเนี่ย Knight ก็ล้มได้ ก็4นัดถ้าเข้าไปหมดก็10กว่า damage นะครับ แรงอยู่แรงอยู่ถ้า save ไม่ได้นะ แต่ก็มีอะไรแพ้ไหมคันนี้มีแพ้ invul save ถ้าเขา save อยู่ก็วิ่งถึงตัวก็แตกเหมือนกันนะฮะ ต้องวางตำแหน่งดีๆ อ่ะ คันแรกนะครับ Gladiator Lancer ที่ควรหามาไว้ใช้ คันที่ 2 ครับ Primaris Repulsor คันนี้เป็นรถที่มี 2 เวอร์ชันนะคืออีกเวอร์ชันหนึ่งเดี๋ยวผมพูดต่อคือ Repulsor Executioner เอาคันนี้ก่อน เป็นรถขนส่งที่ยิงได้นิดหน่อยครับ Twin Lascannon ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ damage D6+1แต่จุดเด่นคือขน infantry ได้ 14 ตัว รถคันนี้ครับเป็นการขน unit ประเภท Hit and Run ก็คือว่าขนไปปล่อยลงมายิงใส่ศัตรูแล้วศัตรูทำการชาร์จใส่เราปุ๊บเราขนเราหนีขึ้นรถได้ครับผม ด้วยความสามารถ Emergency Combat Embarkation ครับ มันเป็นรถที่ไม่ได้เข้าไปกลางดงศัตรูเท่าไหร่ครับคันนี้ คือเหมือนกับขับไปใกล้ๆศัตรูปุ๊บ ปล่อย unit ลงมาเช่นใครเดีย Hellbuster อย่างเงี้ยยิงเขาเสร็จศัตรูจะชาร์จ Hellbuster เพื่อกำจัดหน่วยยิงของเรา แล้วก็หนีขึ้นรถได้ครับที่ความสามารถของรถคันนี้นะฮะ ถ้าศัตรูไม่ได้โจมตีแรงมากๆ เจาะเกราะ Repulsor ไม่ค่อยเข้าเพราะผมต้องใช้อะไรที่เป็นของค่ารถถังสู้คันนี้ไม่งั้น เกราะมันหนานะ toughness 12ยังไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด หนาอยู่ฆ่าไม่ได้ง่ายๆ คือโดดขึ้นรถหนี แล้วถ้าเกิดเขาชาร์จไม่ถึงเราก็สบายครับ เดินถอย move ปล่อยลงมาแล้วยิงใหม่ครับศัตรูชาร์จเข้ามาโดดขึ้นใหม่ครับผม เป็น hit and run นะคันนี้ ก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้แบบนี้เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่คือถ้าคนเขาใช้เป็นคันอื่นแทน แต่ถามว่าถ้าเรามีกล่องของ Repulsor อยากเอามาใช้ก็ใช้วิธีได้เช่นกันครับผม ถัดไปครับ Primaris Repulsor Executioner เป็นรถถังที่ยิงจนอีกฝ่ายบ่นน่ะ พี่ปืนที่หมดยังครับ ปืนมันมีประมาณ 6 หรือ 7 กระบอกเนี่ยนะแต่หลักๆที่ใช้จริงคือ Heavy Laser Destroyer ครับ ระยะยิง 72 นิ้ว Attack 2 ครั้ง Hit 3บวก Strength 16 AP -4 Damage D6 บวก4แถมเวลายิงครับ ถ้ายิงศัตรูที่เลือดต่ำกว่าครึ่งได้บวก1 to hit ด้วย วูอ้อมี Heavy นะฮะ ปกติก็ถ้ายิงอยู่กับที่แล้วยิงไปก็ฮิต2บวกครับผม มันเก่งมากคันนี้ ใช้คำนี้เลย มันเก่งมาก มันยิงแรงด้วย อึดด้วย แต่ปืนมันถามว่าดีกว่า Gladiator Lancer ไหม ถ้าเกิดคุณทอยแม่น ไอ้คันนี้ดีกว่า แต่ถ้าเป็น Gladiator Lancer มันดีเรื่องที่ว่าคุณสามารถ reroll ได้ มันทำให้คุณช่วย save ความเสี่ยงในกรณีที่แบบ เฮ้ย ยิงไปแล้วเนี่ย ทอยไม่ดีอ่ะ อันนี้ช่วยไอ้ Gladiator Lancer มันช่วยเพิ่มเรื่องของ damage ก็ได้ wound ก็ได้ฮิตก็ได้ครับผม แต่ไอ้ Repulsor Executioner เนี่ย มันยิงแล้วยิงเลย ต้องทอยแม่นๆหน่อย ผมก็มีอยู่คันหนึ่ง เห็นอย่างนี้ครับ มันก็สามารถขน infantry ได้ 6 โมเดลก็คือ เป็น Tacticus นะครับ 6 โมเดลพวกแบบ Inner Circle Companion 6 ตัวงี้ได้ Bladeguard Veteran 6 ตัวงี้ได้ หรือเป็นพวก Intercessor 5 ตัวติดไว้เพื่อที่ว่าไปยึดจุดนี้ก็ได้เช่นกันครับ ถ้าถามผมขนอะไรดี ผมว่าขน Bladeguard ไปก็ดี เพราะว่าเวลามันวิ่งไปปุ๊บเนี่ย แล้วศัตรูอยู่ใกล้ๆครับ คุณอาจจะปล่อย Bladeguard มา เป็นตัวกันระยะไม่ให้ศัตรูเข้ามาถึงตัวรถถังได้ครับ มันช่วยเรื่องนี้ได้เช่นกันนะ เป็นจุดเด่นของพวกรถที่มันยิงและขนคนได้อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างไอ้ Gladiator Lancer เนี่ย คือไปยิงอย่างเดียวไม่ขนคน เน้นยิงครับผม ส่วน Repulsor เนี่ย ขนคนได้เยอะ 14 ตัว แต่ถามว่ามันเป็นจุดเด่นขนาดนั้นไหม ก็เน้น Hit and Run นะครับ ไม่ได้เน้น คือถ้าเกิดเราขนแบบพวกแบบไอ้อะไรนะ Bladeguard หรือขนแบบพวก Inner Circle Companion ของ Dark Angel ไปเนี่ย มันไม่ค่อยได้ชาร์จเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่จุดเด่นของคันนี้ อันนี้ก็ขนพวกตัวยิง ส่วนอันนี้เนี่ยขนตัว safe safe ตัวสกรีน เช่น Bladeguard Veteran Squad ครับผมเพื่อที่ว่ามันลงปุ๊บ จะได้ยินขวางให้เราได้ ถัดไปครับ Impulsor อันนี้ไม่ยิงขนอย่างเดียว ปืนมีแต่เบามาก ยิงพวกตัวไฟพอได้อยู่แต่ว่าหลักๆ คือเอาไว้ขนนะฮะทำอะไรได้ตัวนี้ ขน Tacticus ได้ 7 โมเดลครับ มันคือขวัญใจของพวกที่เล่น Inner Circle Companion สะกดผิดนี่ว่ะ6โมเดลพร้อม leader ใส่ได้ หรือ Bladeguard Veteran ครับ 6 โมเดลพร้อม leader แล้วก็มีเรื่องของถ้าอยากเล่น Dark Angel เอ้ย Blood Angel เงี้ย ก็ Bladeguard Veteran กับ leader หนึ่งตัวก็ใส่ได้นะครับเห็นไหมมันคือความดีของงามของ Primaris Impulsor อีกอย่างคือตัวนี้ครับ Move แล้ว Advance ยังสามารถปล่อย unit ได้นะฮะเอาหลายคนงงว่ามันดีตรงไหนอะปกติรถถังครับ ถ้าเกิด Advance แล้ว Embark Disembark ปล่อย unit ออกมาไม่ได้นะ ต้อง move ไปเฉยแล้วค่อย disembark ออกมา แต่ครั้นี้ครับ move advance แล้ว disembark ได้คือปล่อย unit ออกมาได้ แต่ก็มีข้อเสียข้อหนึ่งนะคือชาร์จต่อไม่ได้นะ รถถังทุกคันที่พูดมาที่ผ่านมาเนี่ย ปล่อยออกมาแล้วไม่สามารถชาร์จต่อได้นะครับ ยกเว้นว่า คุณจะใช้รถถังคันต่อไปครับผมก็คือ Land Raider ที่จะพูดถึงต่อไปนะฮะ อ่ะ Impulsor ข้อดีอย่างนึงคือมันถูกมากครับผม 80 แต้มอยู่ คือคุณอยากได้รถถังไว้ขนน่ะบางคนบอกว่า เฮ้ย 80 แต้มเปลืองว่ะ จะเอามาขนทหารทำไม มันเดินไกลนะครับ ไอเนี่ยเดินไกลกว่าพวกแบบ Bladeguard หรือว่าพวกแบบ Inner Circle Company เนี่ยเท่าตัวนะฮะ แปลว่า 2 turn เนี่ย มันกินระยะไปแล้ว 10 กว่านิ้ว ถ้าเกิดคุณต้องการเดินให้ถึงศัตรูจริง ไอ้คันนี้ช่วยได้ แต่ทั้งนี้นั้นครับ ของเด็ดจริงสำหรับสายชาร์จตีคือคันหน้าผมก็คือนี่ครับ Land Raider มี 3 รูปแบบนะฮะ ในกล่องเนี่ยประกอบด้วย 3 แบบเลยคือเป็น Land Raider ก็ได้ Land Raider Redeemer ก็ได้ Land Raider Crusader ก็ได้ จุดเด่นคือขนคนได้ไม่เท่ากัน Raider 12 นิ้ว เอ้ย 12 คนเดิน 10 นิ้ว เดินใกล้สุด Redeemer ขนได้ 14 คนเดิน 12 Crusader ครับขนได้เยอะสุด 16 คนเดิน 12 และ Crusader แต้มถูกสุด ขนเยอะทำไมแต้มถูกล่ะ ก็เพราะ Crusader ปืนมันห่วยสุดครับผม มันเอาไว้ขนอย่างเดียวจริงๆนะ ส่วน Redeemer เนี่ย มันเป็นรถถังขนได้เยอะ แต่ต่อต้านพวกแบบ infantry เป็นปืนไฟ ส่วน Land Raider เนี่ย มันเป็นปืนต่อต้านรถถังด้วยกันเอง คุณต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเอามาใช้ทำอะไร แต่ถ้าใช้จริงก็ไม่ Land Raider ก็ Redeemer Crusader คนไม่ค่อยใช้กัน ถ้าถามผมเหรอ เวลาที่คุณขนได้ 14 unit นะครับ Redeemer ดูดีสุด เพราะว่ามันได้กลมๆเลยนะ คุณเอาเป็น Bladeguard 6 ตัว Leader 1 ตัวเป็น 7 ใช่ป่ะ ได้ 2 กอง คุณ drop ปุ๊บ ชาร์จใส่ต่อได้ เพราะว่าพวกนี้ครับมีความสามารถคือเมื่อ move แล้วทำการปล่อย unit ลงมา unit ที่ลงมาครับ ชาร์จต่อได้ แล้ว Redeemer move 12 นิ้ว 2 turn เดิน 24 นิ้ว คุณปล่อยลงมาชาร์จต่อรุ่นนี้12 นิ้ว แปลว่าระยะ 36 นิ้วครับ Redeemer เอาอยู่ใน turn ที่ 3 นะฮะ หรือคุณบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้เลยถ้าอาการนี้เนี่ยมันเสียดายอ่ะ คุณก็ turn 1 turn 2คุณ move advance turn 2ก็ move ปล่อยแล้ววิ่งเลยก็ได้ครับผม ถ้าคิดว่า advance ไกลพอนะฮะ ก็ใช้ได้เช่นกัน Redeemer แพงสุดครับ 285 แต้ม แต่ว่าข้อดีคือปืนมันโอเคอยู่ แล้วก็เรื่องของขน 14 คนเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่จุดเด่นเลย สามารถขน Bladeguard 6 ตัวพร้อม Leader ได้ 2 กอง เด่นมากนะตรงนี้ แล้ว Land Raider ได้ไหม แต้มกลางๆ ปืนดีนี่ ก็ถ้าเกิดคุณใช้ Land Raider มันคือเอาไว้ยิงรถถังด้วยกันเองครับ แล้วก็ใช้ unit ประเภทแบบหน่วย 10 ตัว เช่นแบบคุณเล่น Hellblaster 10 ตัว แล้วมี Leader 2 ตัวเงี้ยโอเค ได้อยู่อย่างนี้ก็มีทางเล่นอยู่ฮะ อันนี้คือคุณต้องเอาไปปรับใช้เองว่าจะใช้รถถังแบบไหน แต่ถามว่าทั้ง 3 คันเนี่ยดีไหม ดีหมดครับผม โอเคสรุปครับ อยากยิงตัวใหญ่ แต้มถูก Gladiator อยากยิงทุกอย่างเลย Repulsor Executioner ครับผม ยิงได้ทุกอย่าง อยากยิงด้วยขนคนด้วยเน้น Hit and Run เป็น Repulsor ธรรมดานะฮะ ซึ่งกล่อง Repulsor เนี่ยต่อได้ 2 แบบ เอ้ย เดี๋ยวเลยกล่อง Repulsor Executioner อ่ะแพงกว่ากล่อง Repulsor ธรรมดา แต่ต่อได้ 2 แบบ ถ้าคุณใช้กล่อง Repulsor เนี่ย มันต่อได้แบบเดียวคือแบบขนคน คุณต่อปืนยิงรถถังไม่ได้นะ เวลาซื้อระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าอยากขนหน่วยเล็กๆ ไม่เปลืองแต้มครับ Impulsor ส่วนถ้าอยากขนตัววิ่งชาร์จโหดๆจำนวนมากๆเนี่ย Land Raider ครับผม ตามนี้เลยครับ โอเค แล้วก็คลิปนี้ครับ ถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อได้เลยที่คลิปด้านล่าง ด้านล่างลิงก์เนี่ยฮะ ใต้คลิปนี้แล้ว มีทั้ง Gladiator Lancer มีทั้งตัวของLand Raider รวมถึงมีตัวของ Repulsor ด้วย กดลิงก์ Shopee ด้านล่างได้เลย กดโค้ดลดได้ตามปกติครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับก็จบแล้วอยากสนับสนุนป๋ากดซื้อในลิงก์นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราทำคลิปมาแนะนำอะไรใหม่ๆกัน ป้ายยาจะได้มีของใช้ทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ